สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตำรวจสาวนั่งข้างผบ.ตร.เป็นกระแสดังที่สังคมต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์พูดถึงเรื่องนี้กันอย่างหนักเมื่อพันตำรวจเอกทิติสันอุทนผลหรือผู้กำกับโจ้และลูกน้องได้ทำการนำถุงคลุมหัวผู้ต้องหายาเสพติดจนเสียชีวิตในโรงพักจนกระทั่งต่อมาผู้กำกับโจ้ได้ถูกจับกุมพร้อมทั้งยังได้ออกมาให้ปากคำยืนยันว่าไม่ได้เรียกเงินสองล้านจากผู้ต้องหาเพียงต้องการถามหายาเท่านั้นแต่พลั้งมือและหากย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกสี่ ในช่วงเวลาที่พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำลังใช้โทรศัพท์มือถือคุยกับผู้กำกับโจ้เพื่อตอบคำถามสื่อมวลชนซึ่งงานนี้ชาวเน็ตหลายคนต่างพากันไปสะดุดตากับผู้หมวดสาวสวยที่ถือโทรศัพท์จ่อกับไมโครโฟนเพื่อให้เสียงของผู้กำกับโจ้ดังฟังชัดขึ้นซึ่งผู้หมวดสาวคนนี้นั้นชื่อว่าร้อยตำรวจโทหญิง Patarasaya Rerkrut ชื่อเล่น Viking เป็นนักเรียนนายร้อยรุ่น เจ็ดสิบสอง มีความสามารถพูดได้ถึง สาม ภาษาด้วยกัน ทั้งไทยจีนอังกฤษ แถมยังได้ทุนไปเรียนที่ประเทศไต้หวัน และนอกจากความสวยและความสามารถของเธอแล้ว ผู้หมวด Viking ยังเป็นผู้หญิงที่ร้องเพลงเพราะมากๆเลยครับ เธอยังเปิดช่อง YouTube ชื่อวิกกี้ภัทระ ลงคลิปร้องเพลงให้ได้ฟังกันอยู่เสมอ แถมแฟนคลับของเธอหลายคนใน YouTube ยังบอกด้วยว่าเธอเป็นคนที่สำเนียงดีมากๆอีกด้วย ถ้าใครอยากฟังเสียงร้องของผู้หมวด Viking ก็เข้าไปติดตามเธอกันได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ